นี่บริเวณ หมู่ 7นะครับ หนองข้างคอก คืน วันที่ 21 ธันวา ตอนนี้เวลา ประมาณ3 ทุ่ม เศษนะ3 ทุ่มครึ่ง ได้รับแจ้งมาประมาณ2เกือบ3 ทุ่มนะฮะโอ้โหนี่ไฟลาม บริเวณกว้างพอสมควร แบ่งเป็น2ชุดนะฮะเข้า ระงับเหตุไฟ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกวาดลำบากมันไม่ต้องกวาดเอาไว้กวาดง่ายๆ <laughs> อันนี้คือการ เอาเป่าเชื้อเพลิงให้เข้าแนวดำนี่เขาเรียกแนวดำ พอตัดให้มันไม่ต่อเนื่องจากฝั่งนี้ไง ให้มันไหม้เข้าแนวดำเนี่ยพอไหม้หมดเชื้อเพลิงหมดมันก็ดับ เนี่ยถูกต้อง มันไม่ให้ไหม้ไปทางขวาไงเห็นไหมเขาตัดเชื้อเพลิงไงเนี่ยวิธีการทำ ไอ้นี่ดับไปฝั่งนี้ไอ้มันติดไปฝั่งนี้เดี๋ยวมันก็หมดเชื้อเพลิงอ่ะ มันไม่ต่อไปฝั่งขวา